จีนี่มึงคิดแล้วนี่คือนี่ว่ามาแต่ว่าไหนบายใจแล้วนี่ เปลือ บริษัท รถส่งจดหมายมาแล้วเปลือนยึดรถไอ้ไรวะยึดรถ วันจันทร์นี้ไม่ไปเสียกับเขายึดรถ ไม่ได้ผ่อน ก็ซื้อมาเก้าเดือนแล้วก็ ผ่อนมั่งกันแหละแล้วค้างอยู่กี่เดือนตั้งเก้าแล้วอ้าว อันนี้มึงคิดจะเจ๋งทุกอย่างนี่กู ทุกเม็ดทุกสิ่งเลย หนูมอกไว้กับทุกปลด มอกไว้กว่าเออ มอกไว้ทุกปลดรถทุกหยุดเม็ดปั๊บ อันนี้มอกไว้ทุกปลดแล้วมันติดออกบ้านแม่ยายกันดู กันนี่แม่ยายว่าถ้าว่าวันจันทร์นี้ เมียก็แรง ถ้ามอกไว้ไม่กลับไปอยู่ที่เดิมมันให้กูไปพบมันต่อวันจันทร์ที่อำเภอ แล้วก็พาไว้อำเภอหน่อยมองไปยากันเลยโอ้ นาเตงยืมช่องรอย ซ่องรอยเลยเตมึงติดอยู่คอนเลยหน่อยเตมึงติดอยู่คอนออกรอยหน่อย แต่มึงว่าไอ้ต่อเช้าต่อเช้า นี่สี่เดือนแล้ว ให้นู่นเนี่ยไปคิดแล้วไม่คิดปลื้อ แต่มึงยืมแต่บอลนัวไว้ต่อเช้าว่านี่สี่เดือนแล้วแล้วนี่ยังยืมซ่องรอยแล้ว ว้า ลำบากลำบนแดงเอ้ยน้องตนทุกใจ ยังอีบายใจอยู่เลย บายหมดแล้วนี่กูแดง ลำบากลำบนวางนี้มันจนทุกใจ หันไปพึ่งใครไม่มีเลย เมียก็ด่าเรื่องหม้อไฟ มอเตอร์ไซค์ก็จะยึดเอาไปเลย จิตใจนุ่ยไม่จะเบยก็เตงเอ้ยก็พึ่งสักที ติดโยกอนแล้วหกรอย ว่านุ่ยก็ยังไม่จ่ายให้เราตี เอาไม่ลาวนุ่ยเออออกรอย ว่ายังไม่คืนมานี้ แล้วเพื่อนจะว่าอย่างไร ออกรอยก้อนมึงอย่าเพิ่งร้อนตอนนี้ สิ้นปีจะให้มาตอนปีใหม่ ยืมก้อนจากช่องรอยจะเป็นไรอ่ะ ถ้ามึงลำบากใจ ไอ้นี่มันเรื่องเล็กน้อยใช่แล้วใช่แล้วเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าตั้งสองรายการ ไม่นานให้เจงแน่นอน เจงเออรวมกันแล้วได้แปดร้อย ของตั้งหมดอย่าตกใจ ตั้งเก้าตั้งไม่จะบอกให้เทงได้ยิน ว่าปลื้อละเวอหน่อย ทั้งเม็ดทั้งเพนนี่ปลิ้นแล้ว เคล้า ตั้งใจว่าจะคืนให้เท่ง แต่ปีนี้เท่งสังเกตว่าฝนมันตกทั้งปี เมื่อฝนมันตกน้ำมันท่วมหนักน้ำทะลักเข้ามาปอปลามันก็กระโดดขึ้นมาอยู่บนบก ลอลิงวิ่งมาจากไหนไม่มีใครทราบมาประชิดติดหางปอปลาเข้าไปเลย นอหนูออกจากรูมาอยู่หลังลอลิงสระอิวิ่งลงมาอยู่บนลอลิงไม้โทมันก็หล่นทับซ้ำปอลออีนอไม้โทปริ้นเลย แม่ม มึงคิดอยู่แต่พันนั้นเนี่ย ทำมาหากินกับคนเรานู้มึงแหลกเลิกกูแต่กูเล่าให้ฟัง มีดินอยู่ออกไร ดินออกไรมันสามารถส่งลูกไปเรียนต่อ ระดับปริญญาโทถึงประเทศญี่ปุ่น ดินออกไร ค่ายดินไม่ต้องค่ายดินแต่มันรู้จักทำมาหากิน เออ มันทำไรนาส่วนผสมแบบเกษตร ทางการเขาแนะนำให้ทำปลูกพืช แบบผสมเขาเรียกว่าไรนาส่วนผสม ขุดคูเขาเลี้ยงปลาเขา กันนี้บนรองของมันมีลูกแตงมีลูกนาวมีดีปรียอดมันปูพริกตัวพลูเคยตุกย่างกรอบเม็ดมันคำนวณทุกว่าช่วงนี้ได้ทุกช่วงนี้ได้แพงอ่าหน้าก็กินพักมันปลูกพักประเภทอีกส่งไปตีอ่าซ่านเจ้าก็กินพัก ว่าเจ้าเจ้าไปแล้วลาดตากลางไปเลย ใช่เอาพักไปส่ง โดยเฉลี่ยแล้วมันจะได้อย่างน้อยวันละสองพันห้าถึงสามพันบาททุกวันทุกวัน ภาษีรายได้ไม่ต้องเสียเพราะต่างชั้นปากรเขาก็ไม่ได้รู้ว่ารายได้นี่เท่าใด อ่ะ วันหนึ่งสามพันบาทมันคือได้น้อยเดือนหนึ่งสามที่วันสามสามเก้าเก้าหมื่นเก้าหมื่นเดือน ที่ซี่ว่ารุงเก็บเสร็จเรียบร้อยพอเราเราสัก แค่เบิกว่างตรงนั้นตรงเสร็จเรียบร้อยกลับเบิกว่างนอนปอกครุยติลีตลอดต้อยตุ้ยต่อสามโมงเย็นจัดการเตรียมมันทำมนุลูกมันปีหน้าให้จบแล้วไปเรียนตึงญี่ปุ่น อ่ะ มึงคิดแหละแล้วมึงดินยังสิบสามราย ตึงคลองเปียบเปียบ ลูกสิบเอ็ดคน แล้วใส่แต่มึงไม่ได้ทำมาหากินกัน อ่ะ ขาค่อยก็เอาต่อรื้อนี่เด้ง ก็ไม่ได้กล่าวลูกดีปรีหันอยู่แล้วเต่ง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  มึงไปพูดแล้วได้ก็ช่วยพัดพ่อนายจะคุยปลูก มึงต้องคิดแต่แต่เออคนเราเนี่ยมึงจำมันได้ ที่คิดได้จำได้มันติดอยู่เดียวเดียวมันติดอยู่อีเดียว ติดอีเดียวเปลือมันติดอยู่ตีต่อสระเอ้ยไอ้เด้ง ไทยทุนเลยอ่ะ มันต้องลงทุนทุกสิ่งมึงคิดแหล่นี่กูอย่าว่าอื่นเองแม่ยายให้ไก่บ้านมาตวง อีแกงไก่บ้านนี่ลงทุนห้าพันยังไม่ได้แกงกูปล่อยผ่อน ปะ แกงเคยเนี่ยพันไม่ได้แกงเออ นี่มันแพงเปลือ ฮะต้องซื้อหม้อด้วยนะ เราหม้ออีแกงก็ไม่เพราะเราซื้อข้าวตุ้งแกงตุ้งกินอยู่นี่ อันนี้ต้องซื้อหม้อด้วยแกงแล้วกี่ตังหม้อร้อยนึงห้าร้อยแล้ว เห็นว่าพัน แล้วกรอกเบื่อจิ้มเครื่องแล้ว กรอกเบื่อจิ้มเครื่องเจอกรอกกินช่องร้อย อ่าซ้ำอ่าซ้ำไม่ได้แกงแล้วอาโต้ยแล้วเตาแก๊สแล้วอันนี้ เตาแก๊สติดติดเชื้อเพลิงกันนั้น พันแปด สองพันเลือแล้วอ่าเออเอาเตาแก๊สแล้ว ได้มาแล้วเตาแก๊สแล้วเคยแล้วเรียบร้อยแล้วตรอกปัดว่าแล้วมาปั่นเปลือแล้วบ้านเรา บ้านตีแกงตียวน อ๋อแล้วนี่มึงอยู่ไหนอยู่วัดเอ้า ต้องปลูกบ้านหลังหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นเลิกแหม่มปล่อยผ่อนใคร น่าจึงยืมสองร้อยนี่อ่ะนู่เด็กเลยมาแต่ไหนเหล่าหน่อยนู่ อ่ะแน่นอนแล้วจังโบมาปลดหม้อไฟหรือว่าโบหยุดรถมึงช่วยพูดกันนะจัง แวะมาเด้น้องเคยอ่ะต้องไหนโบอันแหละ นะจังมึงช่วยแรงกันนะว่ากูใจแต่ไม่รู้เคยที่นู้นมันแวะมาแล้วมันแล้วจัง อ๋อแล้วในขณะที่นั่งสนทนา แล้วนาซาลาตีริมตุง โอ้สวัสดีครับ เราจากเมืองกรุงนี้โอรสพระจักรพงศ์ เราเตเวตรงเข้ามาหา มีได้บอกว่าเป็นองค์ชาย แนะนำว่าชื่อนายทรงสุริยาแวขึ้นบนศาลา แล้วมานั่งกล่าวปาตี โอ้สวัสดีครับพี่ฝนตกนะครับครับฝนตก ผมขอแนะนำตัวเองนะฮะเพราะว่าพี่คงจะไม่รู้จัก ผมชื่อทรงสุริยาอ๋อ แล้วน้องมาแต่พระไหน อะไรเหรอครับน้องมาแต่พระนู่เออพระนี้ ที่โรงโนราก็เพียกไหมไอ้ไรลาวไอ้นี่ ไม่จับมันแดกบ้านเรา พูดกลาง อันนี้เราก็ต้องพูดแบบนั้นไม่นั้นมันนี่รู้เรื่องเพลือ มึงอยากจะพูดเดี๋ยวออกทองแดงให้เขา อะไรเหรอครับไม้ครับเพื่อนผมอ่ะมันชอบทำเท้าครับ เนี่ย น้องอย่าไปคบนะครับ อะไรเหรอฮะน้องอย่าคบครับมันตาล้อครับ อะไรนะเพื่อนผมเนี่ยครับมันตาล้อครับ ตาล้อกับใครเหรอครับ ไม่ใช่ตาล้อครับตาล้อครับ ตาล้อคืออะไรอ่ะ คือของเพื่อนเนียวของเองไม่ให้ครับตาล้อครับอ่ะขวายาว่าหน่อย นั่นหนูกูแล้วว่าปั้นกระเทศก็ไม่ขึ้นน้ออยู่มึง เราพูดตามภาษาบ้านเราหน่อยสมัยนี้มึงเห็นไหมเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายนี่เด็กนี่กูคงเป็นเจ้าหน้าที่ของต่างหน่วยงานราชการ เขาอาจจะออกมาเยี่ยมเยียนเขาอาจจะมาแลว่าอ๋อตอนนี้เราอยู่ปลื้อกินปลื้อ อาจจะมาแนะนำ แต่นี่มานั่งตาล้อตาล้อเขาไม่รู้เดี๋ยวก็ไปมู่บ้านอื่นตำบลอื่นแล้วเราเสียโอกาส พูดตามภาษาเรา มึงเห็นไหมว่าไก่มากั้นเหมือนกันทั่วโลก กั้นเหมือนเปลือเขาไม่จะมากั้นตามตีเกิดแต่คือมันคือไก่ ไก่บ้านเราก็กอกกี้กลางเกิดก็มันไก่ ไก่ปากกลางอย่างดังที่เจ้ามันพูดกลางมันก็กั้นเหมือนไก่บ้านเราแล้วกอกกี้กลางเกิด ไม่ใช่ปอกไก่ปากกลางแล้วกอกกี้กลางเกิดไม่ กูต้อยไก่เมืองจีน มึงไปเมืองจีนมากี่วันแล้วกูเล่นในโทรทัศน์ พี่น้องชาวจีนก็ไม่เห็นละพอไปไหนมาเนี่ยก็ตามลือที่ก่อ แต่ไก่เมืองจีนอะกอกกี้กลางเกิดมันไก่เมืองเราไม่ใช่ปอกไก่เมืองจีนลุยเตียวเตียวถุยเกิดเตีย อะไรเหรอครับ มันชอบทำเท้าครับเอาเรา เออตรงนี้เขาเรียกกันหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรครับ เขาเรียกหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรเหรอฮะ เออเขา มึงหนังตายละแต่เนี่ยกูทักผักเรา นั่นแต่มึงพูดนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องที่ จอนตายละแต่กูกลับสักทีแล้ว ปะ กูนี่ไม่ดีนะจากจริงแต่คนเรามันลำบากอยากจนแล้วมันเสียจ้าตรงนี้ ทำไรกับเพื่อนต้องทำเต้าถูกจริง แล้วกูทำเต้าเปลือ กูขึ้นจากมวยมึงอยู่หลังตาแต่โอ้ใบตายแล้ว ต้องทำเต้าแล้วกูทำเต้าเลยมึง พอกรรมการจับมือจกได้มึงไงนะบุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่าต้อยอย่าต้อยบุกเข้าไป แม่มึงขึ้นไปบุกแล้วทักทีอ่ะ ซอยตั้งมัดตั้งเก้าตั้งจอกมากุ้งพึ่งเลยกู บุกเข้าไปบุกเข้าไป แล้วพวกมึงวิ่งตั้งแต่ยกแรกว่ากรรมการสั่งไอ้จอกวิ่งแล้วแล้วยกนึงมันเลี้ยงโกปีก่อนเด้อ อะไรเหรอครับ พี่คุยกับผมบ้างดิฮะ นี่มึงเสียมายาตรงนี้ คนเรานี่เพื่อนมาบ้านนี่คุยกับเขามั่งนี่มาพูดไม่ได้ตังตีนะนี่เกลียดกูนี่ ตำเต้าถูกจริง กูวันนั้นนะไม่กันเจียงลงมากูเล่นปนหน้าโดมิงนู่ ซอยจัดดีไตนี่ เออเอาเล่นน้องหน้ากันนี่เมื่อเราวิ่งพอหน้าตัวมิ่งเลยอะไรเหรอกูเพื่อนกับมึงแล้วแล้วนี่ เออน้องชื่ออะไรครับ ฟังทุกไหมนี่ที่ผมพูดนี่อ๋อเข้าใจครับพี่พูดอย่างนี้พอรู้เรื่องนะพี่ชื่ออะไรชื่อเทงน้อง ชื่ออะไรนะครับชื่อเทงชื่อเทงครับโอ้ชื่อสั้นดีนะครับพี่เทงครับสั้นแล้วน้องก็แต่ว่าเติบ ต้องควังเล่นักแน่นเทง โบก็เจอตัวต่อไปโบไอ้เทงเนาะ เทง แต่ในตระกูลต่อนี่ตายก็ตายกับตัวต่อไป โอ้ยเทงตาตวม เมาปรัดเตือกตาย ปรัดหลงมูกจมเถือกไม่เคยไปพลิกหายใจไม่ออกตาย เชิญร่วมงานชาปนกิจศพนายต้วม เนื่องจากได้ถึงแก่กรรมด้วยเมาปลัดเตือกปะ พอไอ้เตงลุงโตง นั่นดูลุงโตงพอมึงนะเจงนะ ดีจุกจริงพอไม่เล่นไปไม่เล่นเหล้ายาปลาปิ้งไม่จุง ทำแต่อ่าน คนเวลามีตายไปหนังแรกก็อัดนัวไม้ตอนปลวกตุบตาย โต้งตอนตุบ ปะ นี่ยังไงเตงลูกว่าต้องถูกตืบแหละ แต่พี่ชายคุยกันต่อดีครับ พี่แท่งบ้านอยู่ที่ตำบลชนแดนครับตรงนี้ก็เรียกว่าตำบลบ้านชนแดนอ๋อตำบลบ้านชนแดนครับ แล้วพี่ชายคนหลังเนี่ยชื่ออะไรครับอ๋อนู่นุยครับนูนุยเหรอครับ เมื่อกี้จะคุยกันยังไม่ทันได้รู้เรื่องกันเลยหวัดดีครับพี่หนูนุย พี่หนูนุยครับข้านแล้วพอก็เรียกกันข้าน มันเสียมารยาทถ้าก็เราไม่ ให้เกียรติก็เข้ามาบ้านเราตึงเราอยู่เนื้ออยู่บล็อกกัน ก็ได้ไปคุยว่าโอ้คนที่นี่ตึงรูปร่างหน้าตาไม่ห้ามไม่ล่อแต่ใจดี เออดีตั้งที่เราไปตึงรูปร่างล่อล่อดีๆกันไหมแต่ไม่มีมารยาทเราก็ไม่อยากไปซ้ำก็เรียกเราก้านก็ตามเราตอบ สวัสดีนะครับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยข้านน่ะมันโผล่โผล่ พี่หนูหนุ่ยครับ มาครับมาครับไม่ตกได้สิ่งเดียวกูไป นี่การโรงเรียนแล้วเนี่ยปักมาครับ ไม่เป็นไรครับพี่หนูนุ้ยมาตรงนี้สิครับ มาคุยกันหน่อยไปตามมันเรียก พี่หนูนุ้ยมีอาชีพทำอะไรครับเด็กนี่กว่าไม่เกษตรอำเภอครับต้องพัฒนาคอนหรือไม่ก็รัฐอบต เข้ามาเพื่อกันเผยแพร่แนะนำ พี่หนูนุ้ยมีอาชีพทำอะไรครับ ทำนาครับอ๋อทำนา ทำนาอย่างเดียวเหรอครับอย่างอื่นทำอะไรอีกไหม ชัดจากทำนาก็ทำเท้าครับป่ะ ทำนาชีพเงินทำเท้า ฮ่าเจ้ย เดี๋ยวกูทำไรวันๆไม่เป็นไรครับ พี่หนุ่ยทำนานี้ผลผลิตเป็นไงบ้างครับแน่นอนเลยหนุ่ยนี่ต้องเป็นนัก วิชาการเกี่ยวเรื่องเกษตรบอกให้ตรง คือเราลำบากก็ว่าลำบากพูดไปตามจริง พี่หนุ่ยทำนานั้นผลผลิตเป็นยังไงครับ เป็นรวงครับอืมแล้วแล้วมันเป็นรวงจริงไหมไอ้เจง ทำนาเป็นกี่อย่างคอนหรือ ไม่เป็นไรครับเกียร์นักหน้าเราครับเดี๋ยวเปิดเหยียบเกียร์อยู่อ๋อ ผลผลิตนั้นพอกินไหมพี่หนุ่ย บางปีก็พอครับ แต่บางปีไม่พออ๋อที่ไม่พอกินนั้นเพราะอะไรฮะตำมีเดียวครับช่วยไว้ แต่จริงไหมก็ตำหากไม่อดเลย พี่หนุ่ยพี่เท่ครับ ดีแล้วคนสองคนนี้ก็มีอาชีพ ในด้านการเกษตรก็มีความรู้ในชีวิตชนบท เราน่าจะชวนเขาไปเป็นพรรคพวก อย่างน้อยๆก็ได้เป็นที่ปรึกษาหารือในชีวิตชนบท ผมชื่อทรงริยานะครับเออนงเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการฝ่ายน้อยกับอ๋อไม่ใช่พี่เท่ง ผมเองมีความรู้อยู่บ้างอ๋อน้องเป็นบัณฑิตหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ครับ คือไม่มีงานทำครับว่างงานเหมือนพี่แหละ ก็เลยอยากจะเสี่ยงโชคจากในตัวเมืองเข้าสู่ชนบทเผื่อว่าที่ไหนเขาจะรับคนเขาทำงานบ้างอ๋อแล้ว อืมกูคิดว่ามันก็ไอ้มาช่วยเรากันแล้วมันก็แต่ว่างานเหมือนกัน เนี่ยเจงคนกูจริงแล้วคืนนั้นมึงเห็นไหม เรืออ้าว ออกจากงานว่ารุง อันนี้ไม่รวยกลับบ้านพรือ คุยในบ่าวนั้นมันยืนคว้ารถอยู่ กูก็ข้าวไปทำดีตีตนิดเปลือกูเตื้อกูคอยชวนให้มันไปจ้องกูกัน ว่าอยู่นี่นานเดี๋ยวน้องกลับ คว้ารถเยอะกว่ากลับ มันก็เย็นกูจักอย่าทูบลวงเลี่ยงมันมดแปดมวนทูบกัน ต่อคนมันเออว่าจะเดือดตะน้องไป ปีปล่อยไปกันนักตอนตั้งนะน้องหน้าจ้องปีกัน ถึงมันว่าครับครับเรื่องว่าผมว่าเขาจ้างคว้ารถนี่ครับ ห้าบาทนี่หนังใหญ่ว่ากำนี้จนมาอยู่เป็นเพื่อนยุ่งได้ช่วยครบ ตกลงว่างมาเลยกู นี่ก็เราเคยได้ผึ่งมันมันก็ผึ่งเราเอาอย่างนี้ไหมครับพี่หนุ่ยพี่เท่ง ถ้าพี่ไม่มีงานทำเราไปด้วยกันไหม ไปหางานทำกัน มีเงินมีทองเหมือนพี่เหมือนน้องแบ่งคนละครึ่งเอาไหม ลองไปเสี่ยงดวงในหมู่บ้านตำบลใหม่ เออน่าสนใจเว้ย เราไปกับเด็กนี่ว่าหน่อยเออมันมีสติปัญญาเรามีแรงงานมันตากว่ารถจักรเราตากห้องตู ให้มันหลากเราไปกัน มึงอย่าลืมจ้าเจง มันว่ารถจักรเราห้องตูวังวันน้อยว่ารถจักรรถห้องตูตังก็เลยได้เบลออยู่แล้ว กูมากูมาจะไปไงไงนั่นตกลงกันเสียก่อนก็ได้นะ ถ้าไปก็เชิญเลยไม่ไปก็ไม่ว่า เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันเสี่ยงดวงกันไปนะ ถ้าไปก็เชิญผมไปรออยู่ปากทาง ไอ้เด็กนี่มันร้อยหรือมันตรงไปตรงมาเพลงมันไม่แค้นนั่นมันไม่แค้นเออกูซัดท่าเลยกว่าผ้าพอเห็นพัง กับปเนียหน่อยคุยควักบานควักช่องกันนะกูไม่ยุ่น ช่วยแหล่ๆกันได้ยินเสียงมาเอาเป้งกวยใช้ไปแหล่มั้ง ลูกกูไม่ไปโรงเรียนเคียนกันเลย เราเราไม่มีทรัพย์สินอื่นนอกจากการศึกษา นะถ้าเมียกูหมดเงินหมดทองมึงให้มันยืมกัน กูคอยมาเสียให้กูไปไกลเบานี้รักผัก แล้วมาจ้างกู แล้วบ้านอยู่ถึงไม่จ้างมึงแล้วกูจ้างใครแล้วว่ากูก็ไป แล้วก็มาแล้วอ๋อ อ๋อแล้วบอกว่าแสนปลื้มใจนี่เมื่อได้โยธา อ๋อแล้วนั้นหมายว่ารวมในนาที แล้วนำสองปี มาสู้ไปลึกนี่พอจะได้รวมปรึกษา มีได้บอกว่าเป็นดงชาย รู้ว่าในทรงสุริยาออกจากข้างข้า องค์พระกุมาร เรากระผมบริการขึ้นให้ฟัง บริการขึ้นให้ฟัง